ส่วนเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไล่ยิงน้องที่ขับรถหนีด้วย ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเส้นตรงพระราม 2ดูนะครับ มากันหลายคันมากันหลายคัน คันด้านล่างไหมสีแดงผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
และขวาบนนั่นคือถูกไล่ตามเห็นไหมฮะคือเขาวิวเทิร์นแล้ววนตามเห็นไหม
ค่ะ เออ
สีเหลืองเมื่อครู่ลูกศรสีเหลืองคือน้องคนที่ถูกไล่ยิง เนี่ยครับดูอีกรอบหนึ่งนะดูอีกรอบหนึ่งนะสีเหลืองด้านบนสีแดงด้านล่างสีแดงมาเป็นกลุ่ม และเดี๋ยวยูเทิร์นตามน้องสีเหลือง2คันด้านบนเห็นไหมครับ
เออ
นี่ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกไล่ยิง จนกระทั่งมีน้องเสียชีวิตอายุ17ปี1คน เพื่อนเจ็บสาหัสอีก1รายเหตุการณ์เกิดขึ้นตี 3:48 นาทีนะครับ แถวแถวเส้นพระราม 2ปรากฏว่ามีคนได้ยินเสียงด้วยมีเสียงปืนดังนะ แล้วหลังจากนั้นนี่นะครับตำรวจลงพื้นที่ อย่างที่บอกไปน้องภูวนาถวัย17ปี มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่หลัง เสียชีวิตจุดเกิดเหตุนะครับ ห่างไป10เมตร ไปพบน้องปัทวีอายุ17ปีซึ่งเป็นคนนั่งซ้อนท้ายบาดเจ็บสาหัส ส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร ส่วนรถมอเตอร์ไซคันแรกคันที่อยู่ด้านหน้าสีเหลือง
ค่ะ
หนีไปได้แบบหวุดหวิด นี่นะครับเนี่ยคันที่ออกมาก่อนเนี่ย
อืม
รอด เมื่อช่วงเช้าปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตเดินทางให้ปากคำตำรวจสภ.ท่าข้าม คุณพ่อบอกว่าเจอลูกครั้งสุดท้ายตอนบ่าย 2 โมงเมื่อวาน ลูกบอกว่าจะไปเอาของที่บ้านเพื่อนแถวบางปะแก้วนะพ่อ
อืม
สุดท้ายมาถึงช่วงเช้ามืดเนี่ย เพื่อนของลูกชายมาแจ้ง บอกว่าตัวลูกเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นนับ10คันไล่ยิง แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณพ่อบอกต่อว่า รู้มาว่ากลุ่มที่มายิงลูกชายก่อนหน้านี้ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นในซอยใกล้เคียง
ค่ะ
เชื่อว่าลูกชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็น่าจะเป็นการยิงผิดตัวด้วย คือพูดง่ายๆอาจจะเข้าใจว่าลูกชายเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริแถวนั้นนะครับ คุณพ่อยืนยันเลยว่าเรื่องนี้ ลูกชายไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องคนอื่นแต่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเกี่ยวข้องกับสถาบันหรือว่าเรื่องส่วนตัวครับ
จะออกจากซอย กำลังจะเลี้ยวออกจากซอยลูกชายผมกำลังจะออกจากซอย กำลังจะเลี้ยวออกจากซอยกลุ่มวัยรุ่นเขาเจอเขากลับรถวกมาหาลูกชายผม ลูกชายผมก็ขับรถหนีกับเพื่อนเขา แล้วก็น่ามาโดนยิงตรงเส้นพระราม 2นะครับ นั่นแหละถ้าบอกว่าต่างสถาบันน่ะก็บอกต่างสถาบันแต่ว่าถ้าเป็นอริมาก่อนหรือเปล่า ผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นอริมาก่อนหรือเปล่า ผมว่าลูกชายผมก็ไม่ได้ไปมีเรื่องนะพอดูจากลักษณะแล้วอ่ะเหมือนลูกชายผมเขากำลังจะขับรถกลับบ้านคือออกมาจากซอยเนี่ย ก็มาคือมันเจอวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยพอดีเขากลับรถมา ขับรถมาหาน้องเขาเลยลูกชายผมกำลัง
ทีนี้ฝั่งแม่ครับแม่ก็ตกใจยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ไม่เชื่อนะ
แต่อันเนี้ยลูกหนูอ่ะ มันอายุแค่ 16
และก็ย้ำว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
16 17
แล้วก็ไม่มีลางสังหรณ์อะไรที่ผิดปกติก่อนเกิดเหตุด้วยครับ
ใช่มันก็อาจจะมีเพื่อนมีฝูงแต่อันเนี้ยเราไม่รู้ ว่าอันเนี้ยลูกหนูอ่ะ มันอายุแค่16
อา
16 17
อือฮึ
ใช่มันก็อาจจะมีเพื่อนมีฝูงแต่อันเนี้ยเราไม่รู้
อืม
ว่าจะยังไงกัน
ส่วนคุณพ่อมองว่ามันเป็นการที่ลูกชายเราไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไม่รู้เรื่องแล้วมาทำกับลูกเราอย่างเงี้ย
ซึ่งตรงนี้เราก็ยืนยันว่าลูกเราไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
แล้วคู่อริมันน่าจะเป็นใครต่างสถาบันหรือเป็นอะไร
ไม่อันนี้หนูไม่รู้เลยจริงๆแต่อันเนี้ยลูกหนูอ่ะ
คุณแม่ก็ไม่รู้คุณพ่อก็ไม่รู้นะ
อืม
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ แล้วก็ไปสอบถามคุณศิรวัตรเป็นช่างประจำอู่ซ่อมรถใกล้ๆจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยนะ แกก็เล่าให้ฟังสักช่วงตี 3กว่าๆเกือบตี 4เวลาใกล้เคียงกันครับ ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเหมือนกลุ่มรถเด็กแว้นซิ่งกันมาแบบเนี้ย
ค่ะ
พอออกมาดูเนี่ยผู้เนี้ยพอแกออกมาดูเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
แล้วก็เห็นน้องนอนเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1คนตามเหตุการณ์เลยครับ
คือผมได้ยินเสียงรถมันล้มใช่ไหมแล้วก็หมามันเห่าผมก็เลยเปิดม่านออกมาดู ก็เห็นรถนอนล้มอยู่นั่นแล้วก็คนนอนอยู่ นอนคว่ำหน้า ผมก็เลยออกผมเห็นมันถนนมันมืดอ่ะมันไม่มีไฟ แล้วก็เลยออกมาโบกรถให้เขา ก็ พอโบกรถให้เขาก็มองไปตรงนู้นอ่ะมันจะมีคนนอนอยู่ ตรงเสาไฟตรงนู้นอ่ะ
ออกมาได้ยินเสียงปืนไหมฮะ
ไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
รู้เลยว่าเสียงดังจากรถอย่างเดียว
ได้ยินแต่เสียงรถล้ม เสียงดังจากรถอย่างเดียวแล้วก็หมามันเห่า มันยาวเลยอะอาวุธมีดนี่ยาวเลยนะ มีอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็ขนาดนี้เล่มหนึ่งก็คือ
รายงานไม่กี่นาทีล่าสุดนะครับตำรวจชุดสืบสวนนครบาล
ค่ะ
9รวบตัวมือยิงได้แล้วนะครับจับกุมตัวนายทัศพลอายุ 19 ปี จับกุมได้ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่อยู่ที่ซอยแสมดำ 2 แขวงแสมดำกรุงเทพตรงบางขุนเทียนนะครับ
อืม
เดี๋ยวนำตัวไปค้นหาอาวุธปืนส่วนอีกคนหนึ่งคือนายอ้ำ หนึ่งในกลุ่มคนร้ายก็ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจด้วยเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวต้องดูว่าน่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ